โอ้เข็นฝ่ามือเลยครับ ครับ ขอบคุณครับผม อืม จับดิ จับดิ เนี่ยเนี่ย อ่ะต่อต่อ
ทีนี้มาชมลูกแรกครับของพายซับมงคลเลยครับ มาแล้วเสียงลูกครับวิ่งแล้วย่างสามลูกแล้วลูกแรกชูครับ สวยงามครับ ทีนี้ลูกสุดท้ายครับของหนุ่มภูผาครับลูกใหญ่ใจสปอร์ตยอดแฟชั่นครับ พายซับมงคลครับภูผาแล้ววิ่งมาแล้วย่างสามลูกชูครับวางตรงนี้ เป็นประตูเสมอครับประตูเลยนะครับ
น้ำผึ้งอยู่ไหนเนาะอ้า อี น้ำผึ้งอยู่ไหนเนาะ <laughs> ป๊าป้าเรียกป๊าป้า น้ำผึ้งอยู่ไหนเนาะ